สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ อยู่กับผมบ่าวต่อเกษตรพอกินนะครับเนาะ ชื่อช่องใหม่นะครับ วันนี้จะพามาชมผักนะครับเนาะ หลังจากที่ปลูกได้2 อาทิตย์ครับ มาดูครับว่าจะโตขนาดไหนครับ ครับ หลังจากปลูกได้2 อาทิตย์นะครับเนาะ เริ่มโตแล้วครับ ตัวนี้เป็นผัก เขาเรียกเหมือนสลัดนะครับเนาะ ตัวนี้ จะเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะ เพาะเมล็ดพันธุ์ข้อดีของเขาคือ โตไวครับ โตไวแล้วก็ แข็งแรงครับ ข้อดีของ การที่เรา ชำเมล็ดพันธุ์นะครับนะ คนละพันธุ์กันครับนี่ก็อีกต่างหากครับ อันนี้ก็สลัดครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะสลัดเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกผักกาดอะไรครับ แล้วก็ จะแข็งแรงครับ แข็งแรงไวมากครับ ที่เรา จะโตเร็วกว่าปลูกลงพื้นดินนะครับ เพราะว่า เราหยอดเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เบี้ยเขาแข็งแรงครับ แข็งแรงแล้วก็ ทนครับ จะไม่ตายง่ายครับ แล้วก็โตไวครับ จะโตไวกว่าปลูกพื้นดินก็ เยอะเลยครับเนาะ คือว่าเยอะ ครับ อันนี้ก็ผักกาดกันครับนี่ จะเป็นต้นสีแดง ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกผักกาดอะไรนะครับ กำลังงามเลยครับนี่ ประมาณ3 สัปดาห์ครับได้ขายเลยครับ คือเขาจะโตไวครับ แล้วก็ การให้น้ำพอครับ พอเพียงกับ ที่ เราเร่งเนาะ เหมือนเราเร่งให้เขาโตไวครับ โตไวกว่า คือเราเร่งให้ทันขายครับ จะเป็นผักที่ขายดีมากครับ ผักกาดผักสลัดครับ อันนี้ก็จะเป็น ทาเนียครับนะ แต่งยอดไปเมื่อวานครับ ถ้าเราไม่แต่งเนี่ยคือเขาจะโดครับ จะโดขึ้นมาแบบนี้ครับ เราต้องแต่งให้มันแตกออกครับ จะมี 3-4 สายพันธุ์ด้วยกันครับ ที่ปลูก อันนี้ก็จะเป็นใบแดงครับ จะมีใบเขียวใบแดงครับสลัด แล้วก็เป็นพวกใบหยิกก็มีนะครับ คือปลูกแบบนี้คือโตไวครับ แล้วก็นับวันได้ขายเลยครับ ไม่เกินสัปดาห์หน้าครับ ได้ขายแน่นอนครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับเนาะ พื้นที่น้อยหรืออยากเอาไปทดลองปลูกครับเนาะ ก็ได้ครับ ก็ลองดูครับ คือโตไวแน่นอนครับ น้ำนี่คือ เราจะปลูกแบบ ประหยัดน้ำครับเนาะ ประหยัดน้ำรวมกับฝนด้วยครับ ฝนตกช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับนะ ก็จะสูงกว่าพื้นนะครับกันน้ำท่วมครับแล้วก็กัน น้ำชื้นเน่านะครับจะเน่าได้ครับเพราะเราน้ำชื้นครับ ก็ลอง เอาไป ทดลองปลูกกันได้ครับ แบบนี้ครับว่าจะโตจริงไหมครับ ดินก็จะเป็นดินปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่ดินที่ขุดออกมาจากพื้นนะครับเป็นดินปุ๋ยมะพร้าวบ้านเราก็มีครับ คือดูแลรักษาง่ายครับแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวพวกเรื่องหญ้าเนาะเรื่องหญ้าเรื่อง แมลงครับ เพราะว่าแมลงไม่ค่อยกวนครับ โตมากครับเริ่มเต็มนะครับนี่ เต็มจอกเต็มจอกเลยครับ2 อาทิตย์นะครับนี่ โตไวมาก ก็จะมานี้ครับเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ